ธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องความหลงในสงสาร บทที่แปด ภาระอันยิ่งใหญ่ การสนทนาของพระอริยเจ้าทั้งสี่องค์ ผู้ตัดความหลงในสงสารสิ้นแล้ว ยังคงดำเนินต่อไปกระทั่งใกล้ถึงเวลาลงอุโบสถ ท่านพระครูอยากเรียนถามพระเถระเจ้าอีกหลายเรื่องที่เกี่ยวกับกรุงธนบุรี หากก็รู้ว่าเวลาแห่งการสนทนากำลังจะสิ้นสุดลง จึงพูดขึ้นว่า กระผมจะมีโอกาสได้สนทนากับพระเถระเจ้าอีกหรือไม่กระผมไม่ทราบ ทราบแต่ว่าค่ำคืนนี้กระผมได้รู้ในสิ่งที่อยากรู้มานาน สิ่งที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ท่านจะต้องนำไปบอกกล่าวแก่ศิษยานุศิษย์ของท่าน ซึ่งมีทั้งฝ่ายที่รักเราแต่เข้าใจราชวงศ์ผิด และฝ่ายที่รักราชวงศ์แต่เข้าใจเราผิด นอกจากท่านแล้ว เราไม่เห็นใครที่จะทำหน้าที่นี้ได้ วีรกษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีทรงมอบหมายหน้าที่สำคัญแก่สมภารวัดป่ามะม่วง ขอรับ แม้จะเป็นภาระอันยิ่งใหญ่และหนักหน่วงเพียงไร กระผมก็จะทำจนสุดความสามารถ การสอนคนยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะขอรับ เพราะฝ่ายมิจฉาทิฏฐิมีมากกว่าฝ่ายสัมมาทิฏฐิ นั่นแหละ ท่านจะต้องทำด้วยความระมัดระวัง คนมีบุญเขาจะเชื่อท่าน ส่วนคนไร้บุญวาสนาก็ต้องปล่อยเข้าไป ถือเสียว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แต่ละคนมีกรรมเป็นของของตน เหมือนเราเหมือนท่าน แต่เรากับท่านโชคดีตรงที่ตัดความหลงในสงสารได้แล้ว แม้จะตัดได้แต่กระผมก็ยังต้องใช้หนี้มนุษย์ต่อไปอีก จนกว่าวาระสุดท้ายของชีวิตจะมาถึง ผิดกับพระเถระเจ้าที่มิต้องใช้หนี้มากมายเหมือนกระผม ท่านพระครูเปรียบเทียบ หากเราไม่ละสังขารก็คงต้องใช้หนี้เช่นเดียวกับท่าน บังเอิญเราอายุสั้น มีเหตุการณ์ที่ทำให้ละสังขารเสียก่อน ก็เลยไม่ต้องใช้หนี้ ท่านพระครูเรียนถามด้วยความเกรงใจว่า พระเถระเจ้าจะกรุณาเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้ละสังขารได้หรือไม่ขอรับ กระผมอยากทราบว่าพระเถระเจ้าละสังขารเมื่อไร เอาละ เมื่อท่านอยากทราบเราก็จะเล่า เล่าตามประวัติศาสตร์ก่อนนะ วันที่หลวงอาสาศึกถูกประหารชีวิตแทนเรา ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า ตรงกับวันที่ห้าเมษายนพุทธศักราชสองพันสามร้อยยี่สิบห้า หลวงอาสาศึกคือคนที่เราบอกว่าหน้าตาท่าทางเหมือนเราเรากับเป็นคนคนเดียวกัน ส่วนเราถูกส่งตัวไปนครศรีธรรมราชในเพศบรรพชิต ซึ่งแผนการทั้งหมดนี้สหายเรากับน้องชายของเขาเป็นคนจัดการ คนที่ติดตามเราไปชื่อเจ้าพัด ซึ่งต่อมาคือเจ้าพระยาพัดผู้ครองเมืองนครศรีธรรมราช นอกจากนี้เจ้าพัดยังพาชายาคนสุดท้ายของเราซึ่งกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆไปด้วย เมื่อไปถึงเจ้าพัดก็ได้พาเราไปอยู่วัดวัดหนึ่ง เราตั้งใจจะบวชไม่สึกจึงขอให้เขารับชายาเราเป็นภรรยาของเขา และขอให้รับบุตรในครรภ์เป็นบุตรของเขาด้วย แต่เจ้าพัดจงรักภักดีต่อเรา จึงปฏิเสธที่จะรับชายาของเราไปเป็นภรรยา เขาเลี้ยงดูชายาของเราอย่างดีที่สุด ต่อมาชายาของเราได้ให้กำเนิดบุตรชายเจ้าพัดก็ประคบประหงมเลี้ยงดูอย่างดีราวกับเป็นบุตรของเขาเองบุตรคนนี้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพระยานครศรีธรรมราชสืบต่อจากเจ้าพระยาพัด ในสมัยรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่สามทรงทราบว่าเป็นบุตรของเราแต่พระองค์ยังทรงแต่งตั้ง เท่ากับเป็นการพิสูจน์ว่า ราชวงศ์มิได้มีเรื่องขัดเคืองบาดหมางกับเรา บุตรผู้นี้ของพระเถระเจ้าก็คือต้นตระกูลณนครในปัจจุบันใช่ไหมขอรับ ถูกแล้ว นอกจากนี้ยังมีบุตรธิดาที่เกิดจากภรรยาคนก่อนๆซึ่งต่อมาได้เป็นต้นตระกูลณนครราชสีมาและต้นตระกูลอินทรกำแหงด้วย ส่วนเราเมื่ออยู่นครศรีธรรมราชได้สองปีก็อยากจะมาอยู่เมืองเพชรบุรี จึงบอกเจ้าพัดซึ่งขณะนั้นเป็นเจ้าพญาพัดแล้ว สหายเราได้แต่งตั้งให้เขาเป็นเจ้าพระยา เพราะเห็นว่าเขาจงรักภักดีต่อเราทั้งที่ไม่ล่วงรู้ถึงแผนการอันแยบยลที่เรากับสหายร่วมกันคิดขึ้น หากสหายเราคิดไม่ดีหรือที่คนสมัยนั้นพากันกล่าวหาว่าเขาเป็นกบฏ เขาก็ต้องสั่งให้ประหารชีวิตเจ้าพัดผู้ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเสี้ยนหนามของเขา แต่นี่เขาแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพระยาให้ครองเมืองนครศรีธรรมราช จะได้ช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยให้แก่เรา สหายผู้นี้มีบุญคุณต่อเรามาก ราชวงศ์ของเขาจึงเจริญรุ่งเรืองมาทุกยุคทุกสมัย เป็นอันว่าพระเถระเจ้าย้ายมาอยู่เพชรบุรีหรือขอรับ ถูกแล้ว ในตอนแรกเจ้าพัดไม่อยากให้เรามา แต่เมื่อเรายืนยันที่จะมาเจ้าพัดจึงให้คนมากับเราสองคน และให้อยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง เราได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในถ้ำ ไม่นานนักก็สามารถตัดความหลงในสงสารได้ เพราะหลวงพ่อในป่าได้เมตตามาสอนกรรมฐานให้เราอย่างใกล้ชิด เมื่อถูกพาดพิงถึงหลวงพ่อในป่าจึงลืมตาและพูดขึ้นว่า วันที่พระยาตากบรรลุธรรมสูงสุดเป็นวันที่เขาละสังขาร พระเถระเจ้าจึงเล่าต่ออีกว่า ขณะที่เราดูดดื่มอยู่ในวิมุตติสุขก็ถูกชายฉกรรจ์สองคนใช้ไม้คมแฝกฟาดที่ศีรษะ ครั้นเห็นเราไม่เป็นอะไรเพราะกำลังอยู่ในภาวะแห่งความหลุดพ้น เขาทั้งสองก็กระหน่ำไม้คมแฝกลงไปอีกอย่างนับไม่ถ้วน เสร็จแล้วก็พากันหนีไป คงจะคิดว่าอย่างไรเสียเราก็คงไม่รอดชีวิตไปได้ เพราะถูกตีหนักถึงปานนั้นเราจึงละสังขารโดยวิธีสลายธาตุ ทำไมหลวงพ่อในป่าไม่ช่วยพระเถระเจ้าเราครับ พระบุญเหียวถามหลวงพ่อในป่า ท่านคิดว่าอาจารย์น่าจะช่วยศิษย์ เรื่องของกรรมไม่มีใครช่วยใครได้ พระยาตากสร้างกรรมไว้มากจึงต้องรับผล หลวงพ่อในป่าอธิบาย ท่านพระครูถามพระเถระเจ้าว่า คนร้ายเป็นใครขอรับ คนของฝ่ายที่คิดจะเอาความดีความชอบจากพระเจ้าแผ่นดิน เป็นความจริงที่ว่าความลับไม่มีในโลกเพราะในที่สุดพวกเขาก็รู้ว่าคนที่ถูกสำเร็จโทษไม่ใช่เรา เลยกลัวว่าสหายของเราจะรู้เรื่องนี้ จึงพยายามสืบหาเราจนพบ กระผมสงสารเขาสองคนเขาคงไม่รู้ว่าได้ทำอนันตริยกรรมที่ทำให้ตัดสวรรค์ตัดนิพพาน เพราะความหลงในสงสารทีเดียวที่ทำให้เขาสร้างกรรมทำบาป แล้วเขาถูกพระเจ้าแผ่นดินลงโทษหรือไม่ขอรับ สหายเรายังมิทันได้ลงโทษ กรรมก็ลงโทษพวกเขาเสียก่อน ก็อย่างที่เราบอกแล้วว่า เกิดกบฏซ้อนกบฏให้วุ่นวายไปหมด สหายเราไม่ต้องทำอะไร เขาก็ฆ่ากันเองตายตกไปตามกัน เราอยากให้ท่านไปยังถ้ำที่เราเคยอาศัยอยู่ และไปเอาของดีมาเก็บไว้ ของดีอะไรขอรับ ท่านไปถึงก็จะรู้เอง กลับจากอินเดียแล้วท่านจงไปเอาของดีที่ พระเถระเจ้าบอกชื่อถ้ำและที่ตั้งแก่สมภารวัดป่ามะม่วง ผู้ซึ่งรับว่าจะไปยังที่นั้นเมื่อกลับจากอินเดียแล้ว ความจริงทั้งหมดที่เราเล่ามานี้ เมื่อท่านนำไปเล่าให้ศิษย์ฟัง ก็ต้องบอกให้เขาฟังอย่างปล่อยวาง อย่าได้คิดเคียดแค้นชิงชังต่อฝ่ายกบฏ หรือแม้กระทั่งพม่า อย่าไปเก็บอดีตมาเป็นเหตุให้สร้างกรรมทำเวรต่อไปอีก อดีตก็คืออดีต มันผ่านไปแล้ว ต้องอโหสิกรรมต่อกัน ในอนาคตประเทศพม่าจะเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนายิ่งกว่าประเทศไทย คนพม่าจะพากันปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ขณะที่คนไทยไปหลงไหลในวัฒนธรรมตะวันตก พากันละทิ้งพระพุทธศาสนาอันเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย สังคมจะวุ่นวาย นักการเมืองจะเอาเปรียบประชาชน ผู้นำประเทศจะไม่สนใจคุณธรรมความดี แต่จะไปให้ความสำคัญกับความสุขสบายทางกาย พยายามมอมเมาประชาชนที่ไม่รู้เท่าทัน ด้วยวัตถุและสิ่งปรนเปรอทั้งหลาย ปกครองประเทศด้วยตัณหา มิใช่ด้วยปัญญา เยาวชนจะเสียหายกันมาก ทั้งในเรื่องยาเสพติดและเรื่องเพศ ท่านเห็นจะต้องทำงานหนักเพื่อรักษาพระพุทธศาสนาไว้ให้คนที่มีปัญญา ซึ่งเราไม่อยากเรียกว่าปัญญาชน เพราะในอนาคตพวกที่เรียกตัวเองว่าปัญญาชนจะเป็นคนมืดบอดในทางธรรม และจะเป็นกันมากทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ท่านจะเป็นที่พึ่งของคนดีมีปัญญา ส่วนคนทรามต่ำปัญญาจะพากันริษยาใส่ร้ายป้ายสีท่าน ท่านต้องอดทน อย่าเพิ่งละสังขารเสียก่อนที่บ้านเมืองจะสงบเรียบร้อย เมืองไทยไม่สิ้นคนดี แล้ววันหนึ่งคนชั่วก็จะพ่ายแพ้ และมีอันเป็นไปตามกรรมของเขา ขอให้ท่านสอนอย่างปล่อยวาง ส่วนเราจะคอยเป็นกำลังใจให้ เช่นเดียวกับหลวงพ่อในป่าอาจารย์ของพวกเรา หลวงพ่อในป่าจึงพูดกับท่านพระครูว่า การไปอินเดียครั้งนี้จะมีประโยชน์มหาศาลสำหรับเธอ เพราะพระพุทธเจ้ามีจริง และการสอนเรื่องตถาคตโพธิสัทธาจะแจ่มแจ้งชัดเจนขึ้น ในอนาคตเมื่อคนพากันหลงไหลในวัตถุ คนบาปก็จะพยายามแต่งพุทธประวัติและพุทธธรรมให้ผิดแผกแตกต่างไปจากความจริง โดยมุ่งประโยชน์ด้านวัตถุเป็นสำคัญ ไม่คำนึงถึงด้านจิตใจ เพราะไม่เคยปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานอย่างที่พวกเธอทำ เมื่อเขาเข้าไม่ถึงธรรม เขาก็จะทำธรรมนั้นให้เป็นวัตถุที่จับต้องได้ จะมีการแต่งพุทธประวัติขึ้นใหม่ พระไตรปิฎกก็จะถูกดัดแปลงจนแทบไม่เหลือเค้าของเดิม เขาจะจ้างนักวิชาการที่จบด็อกเตอร์มาจากประเทศตะวันตก ให้แต่งพระไตรปิฎกขึ้นใหม่ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแผ่นดินชมพูทวีปก็จะถูกดัดแปลงให้มาเกิดขึ้นในประเทศไทย เท่ากับจะทำให้พระพุทธศาสนาเกิดในประเทศไทย ไม่ใช่ในชมพูทวีป แล้วก็จะสรุปว่าพระพุทธเจ้าก็คือตัวเขา ไม่ใช่พระสมณโคดมที่เราเคยเรียนกันมา พูดให้เข้าใจง่ายคือเขาจะตั้งตนเป็นศาสดา ซึ่งเป็นเรื่องเสียหายมาก พระธรรมและพระวินัยจะถูกทำให้วิปลาสคลาดเคลื่อน แต่ข้อนั้นเธอไม่ต้องห่วง เพราะพระไตรปิฎกฉบับที่ถูกต้องตรงตามคำทรงสอนของพระพุทธองค์ยังคงมีอยู่ในประเทศอื่น เช่นประเทศพม่า ศรีลังกา และประเทศตะวันตก ในที่สุดพระพุทธศาสนาที่แท้จะหมดไปจากเมืองไทย แต่จะไปเจริญงอกงามในต่างประเทศ ถึงเวลานั้นเธอก็ละสังขารไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร ขอให้สบายใจได้ คิดเสียว่า ถึงอย่างไรพระพุทธศาสนาที่แท้ก็ยังมีอยู่ในโลก คนมีบุญวาสนาจะรู้จักของแท้ ส่วนคนไร้บุญวาสนาก็จะอยู่กับของเทียมต่อไป หลวงพ่อในป่าสอนศิษย์ให้ปล่อยวาง ทั้งที่ศิษย์ของท่านปล่อยวางได้แล้ว แต่ที่ต้องสอนก็เพื่อจะให้ศิษย์ไปสอนศิษย์รุ่นหลังๆ ซึ่งคงจะมีไม่มากนัก เพราะในอนาคตคนจะไม่ละอายความชั่วไม่กลัวบาปกรรม จึงทำชั่วทุกรูปแบบ คนมีปัญญาจะเหลือน้อย คนเขลาจะเพิ่มมากขึ้น พูดถึงประเทศพม่า ผมขอถือโอกาสกราบเรียนหลวงพ่อว่า พระพุทธรูปโบราณที่พระพม่าชื่อครูบาวังได้มอบให้กับผม สมัยที่ธุดงค์ไปพม่ากับหลวงพ่อคราวนั้น บัดนี้ไม่อยู่ที่ผมแล้ว ผมได้คืนให้เจ้าของเข้าไปแล้วครับ ท่านหมายถึงนางสาวต้นหลิว ของของเขาก็ต้องคืนเจ้าของเข้าไป แต่คนที่เธอให้นั้นเขาไม่มีบุญวาสนาที่จะรักษาไว้ได้ เธอต้องทำใจเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้น หลวงพ่อในป่าพูดเพราะรู้ว่านางสาวต้นหลิวจะทำอย่างไรกับพระพุทธรูปโบราณองค์ดังกล่าว เราเองก็ได้มอบไม้เท้าให้ศิษย์ชาวพม่าที่เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองคำ อำเภอพายาก จังหวัดเชียงตุง วันหนึ่งศิษย์ของเธอจะไปวัดนี้ ศิษย์คนไหนครับ ท่านคิดว่าคงจะเป็นพระบัวเหียว หลวงพ่อในป่ารู้ความคิดของศิษย์จึงพูดว่า ไม่ใช่พระบัวเหียว ศิษย์ของเธอคนนี้เขาจะมาช่วยเธอสอนกรรมฐานแทนพระบัวเหียว ขณะนี้เขาอายุสิบขวบ ยังไม่รู้จักเธอและเธอก็ยังไม่รู้จักเขา อีกห้าปีเขาจะมาบวชเณรที่วัดป่ามะม่วง สามเณรรูปนี้จะช่วยเธอได้มาก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เขาจะธุดงค์ไปพม่า และจะได้เห็นไม้เท้าของเรา หลวงพ่อในป่าพูดถึงศิษย์ในอนาคตของท่านพระครู เวลาตีสี่เมื่อพระมหาบุญและพระภิกษุวัดป่ามะม่วงมาลงอุโบสถ ก็เห็นท่านสมภารนั่งรออยู่แล้วผิดกับวันอื่นๆที่ท่านจะเดินเข้าประตูโบสถ์มาเวลาสี่นาฬิกาตรง เมื่อสงฆ์แสดงอาบัติต่อกันเสร็จแล้ว สมภารจึงจุดธูปเทียนและนำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย เริ่มตั้งแต่ โยโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ ไปจนถึงอัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ โดยกล่าวนำทีละวรรคให้พระลูกวัดว่าตาม จบแล้วจึงทำวัดเช้าพร้อมกันเป็นภาษาบาลีไม่ต้องแปล หากเป็นคฤหัสถ์ท่านจะให้แปลด้วยเพื่อจะได้รู้ความหมายของคำในขณะที่สาธยาย การทำวัดเช้าเสร็จสิ้นลงเมื่อเวลาห้านาฬิกา จากนั้นเจ้าอาวาสจึงเทศเกี่ยวกับพระวินัย แล้วจึงแจ้งให้พระลูกวัดทราบว่าท่านจะเดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถานณประเทศอินเดียและประเทศเนปาล แล้วเลยถือโอกาสเล่าเหตุการณ์ที่ท่านประสบพบมาเมื่อเวลาเที่ยงคืน พระคุณเจ้าที่เคารพท่านอารัมภบท สมภารวัดป่ามะม่วงท่านให้เกียรติพระลูกวัดด้วยการเรียกว่าพระคุณเจ้า เมื่ออยู่ในที่ประชุมสงฆ์ ผมมีเรื่องที่จะชี้แจงแสดงให้ท่านทั้งหลายทราบ คือเมื่อเวลาสองยามผมเข้ามาในอุโบสถและอยู่ที่นี่จนกระทั่งถึงเวลาทำวัดอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้ ท่านคงจะอยากทราบว่าผมเข้ามาทำอะไรในโบสถ์ ผมจะเล่าถวายณบัดนี้ แล้วท่านจึงเล่าว่า ก่อนอื่นผมขออ้างคัมภีร์มาแสดงสักเล็กน้อยเพื่อเป็นหลักฐานว่าสิ่งที่ผมประสบมาเป็นเวลาสี่ชั่วโมงเต็มเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ท่านอย่าได้คิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระแต่ประการใด เมื่อคืนผมได้พบและสนทนากับเทพสามองค์ พระมหาบุญมีอาการตื่นเต้นที่ได้ยินได้ฟังอยากรู้ว่าท่านสมภารได้สนทนากับเทพองค์ใดบ้าง พระอินทร์พระพรหมหรือพระยมบาล พระลูกวัดรูปอื่นๆก็พลอยตื่นเต้นไปด้วย เรื่องเทพหรือเทวดานี้มีมาในพระไตรปิฎกหลายเล่ม อย่างเทพที่ผมสนทนากับท่านเมื่อคืนนี้อยู่ในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายจุลนิเทศ ท่านไปค้นดูได้ในเล่มที่สามสิบข้อหกร้อยห้าสิบสี่หน้าสามร้อยสิบสอง เป็นพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลี ส่วนฉบับแปลเป็นภาษาไทยก็เล่มและข้อเดียวกันแต่หน้าอะไรก็ให้ท่านไปค้นเอาเอง ที่ผมอ้างพระไตรปิฎกก็เพื่อจะให้เป็นหลักฐานว่า สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนนั้นล้วนเป็นสัจธรรมคือธรรมที่เที่ยงแท้ เราเป็นศากยบุตรพุทธโอรสจะต้องศรัทธาในคำทรงสอนของเสด็จพ่อ ต้องรักษาของดีนี้ไว้ให้เป็นมรดกตกทอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ผมรู้สึกเสียใจที่ชาวพุทธยุคนี้เขาไม่ศรัทธาในพระศาสนากันแล้ว เพราะไปหลงระเริงในวัตถุมีทรัพย์สินเงินทองเป็นต้น ในอนาคตการแม้พระสงฆ์องค์เจ้าก็จะไม่ศรัทธาในพระธรรมคำสอน จะเห็นแก่ลาภสักการะและสมณศักดิ์มากกว่า ศรัทธาจะเสื่อมถอย น่าเป็นห่วงพระศาสนามาก เพราะฉะนั้นพวกท่านที่เข้ามาบวชในพระบวรพุทธศาสนาจะต้องสำเนียกในเรื่องนี้ให้มาก ท่านจะต้องมีศรัทธาในพระศาสนา มิใช่มาบวชจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำไปวันๆ หากพระสงฆ์ไม่มีศรัทธาในพระศาสนา แล้วจะไปสร้างศรัทธาแก่ญาติโยมได้อย่างไร ศรัทธาที่พระพุทธองค์ทรงสอนนั้นหมายถึงความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผล ซึ่งมีสี่อย่างได้แก่ กรรมศรัทธา ท่านจะต้องเชื่อกรรม เชื่อกฎแห่งกรรมว่ามีอยู่จริง วิปากศรัทธา ท่านจะต้องเชื่อผลของกรรม ว่ากรรมมีผลจริง กรรมสกตาศรัทธา ท่านจะต้องเชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน และที่สำคัญที่สุดคือตถาคตโพธิศรัทธา ท่านจะต้องเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มั่นใจในองค์พระตถาคตว่า ทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธะ ทรงพระคุณทั้งเก้าประการดังพรรณนาไว้ในบทพระพุทธคุณที่เราได้สาธยายกันไปเมื่อตอนทำวัดเช้า ศรัทธาทั้งสี่อย่างนี้ ตถาคตโพธิศรัทธาสำคัญที่สุด และเป็นที่มาของศรัทธาสามอย่างข้างต้น ผมจึงขอย้ำกับท่านทั้งหลายว่า ท่านจะต้องศรัทธาในพระศาสนา เมื่อท่านมีศรัทธา ท่านก็จะมีปสาทะ ที่เรียกรวมกันว่าศรัทธาปสาทะ คำว่าปสาทะแปลว่าความเลื่อมใส ความชื่นบานผ่องใส คืออาการที่จิตเกิดความแจ่มใสโปร่งโล่งเบิกบาน ปราศจากความอึดอัดขุ่นมัว เพราะฉะนั้นศรัทธากับปสาทะจึงใช้คู่กัน หมายถึงความเชื่อและความเลื่อมใส เมื่อเราเชื่อเราก็เกิดความเลื่อมใส ถ้าไม่เชื่อความเลื่อมใสก็ไม่เกิด พระมหาบุญอยากฟังเรื่องเทพสามองค์ จึงแอบคิดในใจว่า หลวงพ่อพูดชักแม่น้ำทั้งห้าอยู่นั่นแหละ ผมอยากฟังเรื่องเทพสามองค์จะแย่อยู่แล้ว ที่ผมเห็นเมื่อคืนไม่ใช่แค่สามองค์นี่นา ผมเห็นเป็นพันๆองค์ ทั้งเทพบุตรและเทพธิดา หรือว่าผมจะตาฝาดไปก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือเห็นพระสามองค์ พระมหาบุญมัวคิดเพลินอยู่ จึงถูกท่านพระครูทักกลางคันว่า ท่านมหาอย่าเพิ่งใจร้อนเดี๋ยวท่านจะได้ฟังแน่นอน บรรดาพระลูกวัดต่างมองไปที่พระมหาบุญเป็นตาเดียวกัน ท่านสมภารจึงบอกพระลูกวัดว่า พระมหาบุญท่านหาว่าผมพูดชักแม่น้ำทั้งห้า เมื่อคืนท่านแอบมองตอนผมเดินมาที่นี่ ท่านได้เห็นเทพสามองค์ด้วยแต่ท่านไม่รู้ว่านั่นคือเทพ นอกจากเทพสามองค์แล้วท่านยังเห็นเทพบุตรเทพธิดาซึ่งท่านคิดว่าเป็นพันๆองค์ ความจริงเป็นแสนแสนองค์นะท่านมหา เทพบุตรเทพธิดามาฟังการสนทนาระหว่างผมกับเทพสามองค์ แสงสว่างจากเทพทำให้บริเวณอุโบสถสว่างไสวราวกับกลางวัน ใช่ไหมท่านมหา ท่านถามพยาน ครับหลวงพ่อ พระมหาบุญรับรองพร้อมยกมือประนมขณะพูด เป็นแสนแสนองค์เลยหรือครับผมคิดว่าน่าจะแค่จำนวนพัน ท่านพระครูจึงต้องขยายความว่า พวกเทพเขามีกายละเอียดเรียกว่ากายทิพย์จึงไม่กินเนื้อที่เหมือนมนุษย์ สามารถอยู่ในที่ต่างๆได้โดยไม่ต้องเบียดเสียดยัดเยียดกัน ถ้าเป็นมนุษย์โบสถ์ของเราบรรจุได้อย่างมากไม่เกินสองร้อยแต่ถ้าเป็นเทพบรรจุได้เป็นแสนแสน ท่านพระครูอธิบาย แล้วเทพสามองค์ที่หลวงพ่อพบและสนทนาด้วยมีองค์ไหนบ้างครับ พระมหาบุญอยากรู้เร็วๆ ทว่าท่านพระครูกลับถามว่า ท่านคิดว่ามีองค์ไหนบ้างล่ะ พระมหาบุญตอบตามที่คิดไว้ว่าพระอินทร์พระพรหมและพระยมบาลครับ สามองค์นี้ไม่ได้มา เอาอย่างนี้ผมจะบอกใบ้ว่าเทพสามองค์ที่ผมพบนั้นมีองค์หนึ่งที่ท่านรู้จักดีอยากรู้ชื่อท่านไหมล่ะ อยากครับ ท่านชื่อเทพอะไรครับ เทพบัวเฮียว ท่านพระครูตอบยิ้มยิ้ม